นับไปแล้วครับยกแรก ไข่มุกขาวว่าจะเอา ดวลกันแล้วครับ อ๋อ สองนับแล้ว รอดไหม อ้าวโอ้ย พลิกครับ โอ้ยยังต้องดูครับยังไม่รู้ยกนี้3 นับแล้ว อ๋อมาสาวใส่กันแล้วครับ สาวใส่กันแล้ว ไข่มุกขาวว.จักรวุฒิ กับ ดูครับ สิทธิชัย ส.เดชะพันธ์อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวโอ้โห ยกเดียว4 นับครับ อ้าวคนละ2 นับแล้ว อ้าวอันนี้ใครจะโดนใครก่อนอ้าว อ้าว นับแรกกับนับหลังโอ้โห ที่ผมขึ้นมาถ่ายไม่ทัน นี่เป็นช่วงท้ายๆแล้วยกหนึ่งจะจบยกหนึ่งไหมจะจบไหมเหลืออีก10 วิ จะจบไหม อ้าว โอ้ โหครับแม่ตวัดแข้งมาดิโอ้ โอ้โห หมดยกครับ สิทธิชัย ส.เดชะพันธ์ได้ก่อน2 นับ แล้วมาโดน2 นับ ไข่มุกขาวว.จักรวุฒิครับ เอาไข่มุกขาวว.จักรวุฒิกับสิทธิชัยโอ้ผมก็แหมพูดผิดพูดถูก เดี๋ยวดูครับ นี่ครับนับแรก4 นับครับ เสีย